إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى. ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวต่อพระองค์ไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ในที่ลับหรือว่าที่เปิดเผยท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับส่วนหนึ่งจากความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่บ่าวของพระองค์นั่นก็คือการที่อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้บ่าวของพระองค์นั้นขัดเกลาจิตใจของตัวของเขาให้สะอาดอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะมันตะซักกาและผู้ใดก็ตามที่เขาขัดเกลาฟะอินนามายะตะซักกาลินัฟซิแท้ที่จริงคนนั้นเขาได้ขัดเกลาจิตใจของเขาแล้ววะอิลัลลอฮิลมะซีรและเขาจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการขัดเกลาในที่นี้นั้นมีความหมายว่าเป็นการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นยังไม่มีความหมายอีกว่าเป็นการชำระล้างให้สะอาดฉะนั้นการขัดเกลาจิตใจจึงหมายถึงการพัฒนาจิตใจของเราด้วยกับความดีงามและชำระล้างจิตใจของเราให้พ้นจากความสกปรกโสมมและสิ่งที่น่ารังเกียจและสิ่งที่ต่ำต้อยท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงโปรดปรานได้ทรงเมตตาประชาชาตินี้โดยการส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อที่ท่านรอซูลจะได้อ่านสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ให้แก่พวกเราฟังท่านรอซูลได้อ่านสัญญาณต่างๆได้อ่านอัลกุรอานให้กับบรรดาซอฮาบะห์และท่านรอซูลยังได้ขัดเกลาจิตใจและการงานของพวกเขาอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าละกอดมันนัลลอฮุอะลัลมุอ์มินีนแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงโปรดปรานบรรดาผู้ศรัทธาอิซบะอะซะฟีฮิมรอซูลาเมื่อพระองค์ได้ทรงส่งรอซูลท่านหนึ่งมินอันฟุซิฮิมมาจากพวกเขานั่นแหละยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮีรอซูลท่านนี้คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านอัลกุรอานให้กับบรรดาซอฮาบะห์ฟังวะยุซักกีฮิมและจะขัดเกลาจิตใจของพวกเขาวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบและจะสอนอัลกุรอานให้กับพวกเขาวัลฮิกมะห์และก็สอนซุนนะห์ให้กับพวกเขาวะอินกานูมินกอบลุละฟีฎอลาลิมมุบีนถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะอยู่ในการหลงทางอันชัดเจนก็ตามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับฉะนั้นการขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดนั้นมีรากฐานที่สำคัญ ซึ่งเราจะไม่สามารถขัดเกลาจิตใจของเราได้เว้นเสียแต่จะต้องใช้รากฐานที่สำคัญดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่งเราจะต้องให้เอกภาพหรือมีเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเล่า คำพูดที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกล่าวกับฟิรเอาน์ว่าฮัลละกะอิลาอันตะซักกาท่านนบีมูซาถามฟิรเอาน์บอกว่าเจ้าต้องการที่จะขัดเกลาจิตใจของเจ้าไหมล่ะวะอะฮดียะกะอิลาร็อบบิกะฟะตัคชาหากว่าเจ้าปรารถนาฉันจะชี้แนะให้เจ้ารู้จักอัลลอฮ์ซึ่งเป็นพระเจ้าของเจ้าและเมื่อเจ้ารู้จักพระองค์อย่างถูกต้องและแท้จริงแล้วเจ้าจะเกรงกลัวพระองค์ฉะนั้นนี่เป็นประการแรกนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีเอกภาพที่ถูกต้องต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและออกห่างจากการทำชีริกทุกประเภทและสิ่งที่เป็นการปฏิเสธและเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองอัลกุรอานกะรีมอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่เป็นคัมภีร์ที่สมบูรณ์และเป็นคัมภีร์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นดำรัสเป็นคำพูดของพระองค์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้จิตใจของเรานั้นสะอาดและยังเป็นการขัดเกลาจิตใจของเราฉะนั้นใครก็ตามที่เขาปรารถนาที่จะชำระล้างที่จะขัดเกลาจิตใจของเขา มากยิ่งเท่าใด อยู่ที่ว่าคนคนนั้นให้ความสำคัญกับอัลกุรอานมากแค่ไหนประการที่สามหลักความเชื่อมั่นที่ถูกต้องหรือหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องการปฏิบัติอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์การมีจรรยามารยาทที่ดีงามตามหลักการของอิสลามทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเราและจะขัดเกลาจิตใจของเรานั้นให้สะอาดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเมื่อเราขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดแล้วนั่นแหละคือความสำเร็จของบ่าวคนหนึ่งที่จะได้รับนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงที่คนคนหนึ่งจะได้รับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์สาบานต่อสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาในอัลกุรอานในซูเราะห์อัชชัมส์อัลลอฮฺตะอาลาสาบานต่อหลายต่อหลายประการพระองค์สาบานต่อดวงอาทิตย์สาบานต่อดวงจันทร์สาบานต่อเวลากลางวันสาบานต่อเวลากลางคืนสาบานต่อชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นสาบานต่อพื้นแผ่นดินและสาบานต่อจิตใจต่างๆและการที่อัลลอฮฺตะอาลาสาบานต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อเป็นการยืนยันและจะบอกให้เรารู้ถึงสาเหตุของการสาบานซึ่งสาเหตุที่พระองค์สาบานนั่นก็เพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะบอกให้พวกเรารู้ว่า กอดอัฟละฮะมัน زكاها คนที่ขัดเกลาจิตใจของเขาคนคนนั้นได้รับกับชัยชนะแล้ววะกอดคอบะมันดัสซาฮาและคนที่ยังคงจมปลักอยู่กับการทำความผิดคนคนนั้นได้รับความขาดทุนแล้วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับชัยชนะหรือความสำเร็จที่แท้จริงนั้นคือการได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และคนที่ได้รับกับชัยชนะและได้รับกับความสำเร็จที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นั้นคือคนที่เขาชำระล้างขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้สะอาดในขณะที่คนที่ได้รับกับความขาดทุนทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์คือคนที่ยังคงจมปลักหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่สกปรกโสมมสิ่งที่ต่ำต้อยยุ่งอยู่กับคุณลักษณะที่ไม่ดีและการกระทำการปฏิบัติตนและการมีจรรยามารยาทที่น่าเกลียดและน่าเลวและเลวทรามฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือว่าการขัดเกลาจิตใจของเราแต่ละคนนั้นเป็นความโปรดปรานเป็นมินนะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะประทานให้แก่บ่าวของพระองค์ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถที่จะขัดเกลาจิตใจของเขาได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะลาลาฟัฎลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮ์อัลลอฮ์บอกว่าหากว่าไม่ใช่เพราะความโปรดปรานและความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเจ้าแล้วมาซะกามินกุมมินอะฮัดินอะบะดาจะไม่มีใครในหมู่พวกเจ้าที่เขาจะสามารถขัดเกลาจิตใจของเขาให้สะอาดได้วะลากินนัลลอฮะยุซักกีมัยยะชาแต่ทว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะขัดเกลาให้แก่บรรดาผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาที่หวังอยากจะได้รับกับความสำเร็จอยากจะได้รับกับความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เราจะต้องหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างจริงใจและอย่างจริงจังและจงวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนดุอาบทหนึ่งให้แก่เราให้เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮุมมะอาตินัฟซีตักวาฮาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดทำให้หัวใจของฉันเป็นหัวใจที่มีความยำเกรงด้วยเถิดวะซักกิฮาขอพระองค์ทรงขัดเกลาจิตใจของฉันวะอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาพระองค์คือผู้ที่ขัดเกลาที่ชำระล้างจิตใจที่ดีเลิศที่สุดพระองค์คือพระเจ้าและพระองค์คือเจ้าของของหัวใจของข้าพระองค์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ท่านอิหม่ามอิบนุญาวซีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงกล่าวไว้ในคำพูดหนึ่งพี่น้องท่านบอกว่ากัมมิน متعبد يبالغ في كثرة الصلاة والصوم ท่านบอกว่ากี่มากน้อยแล้วที่คนบางคนละหมาดมากถือศีลอดมากวะลายุอานีศอลาฮิลกัลบวะลายุอานีศอลาฮิลกัลบแต่คนคนนั้นไม่สนใจไม่ใส่ใจการขัดเกลาจิตใจของตัวเองวะกอดยะกูนุอินดะฮูในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันที่เขาละหมาดอย่างมากศีลอดอย่างมากในเวลาเดียวกันนั้นอินดะฮูกิบรเขามีความหยิ่งยโสมีการโอ้อวดมีการกลับกลอกไม่มีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาวะลายะฮิสซุบิซาลิกโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขายังมีคุณลักษณะที่เลวทรามเหล่านั้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายฉะนั้นความดีงามไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอิบาดะห์มาก แต่อยู่ที่ว่าหัวใจของเรานั้นอยู่ในสภาพเช่นใด ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้การงานของเราถูกตอบรับประการแรกหัวใจของเราจะต้องเป็นหัวใจที่อิคลาสจะต้องเป็นหัวใจที่ดีงามจะต้องเป็นหัวใจที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการต่อมาเมื่อเรามีหัวใจที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เมื่อเราจริงใจและจริงจังขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะต้องหมั่นเพียรอุตสาหะลงมือลงแรงในการพยายามปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นเจ้าของชั้นฟ้าและเป็นเจ้าของแผ่นดินอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวัลลดีนะญาฮะดูฟีนาและบรรดาผู้ที่ขยันหมั่นเพียรบรรดาผู้ที่อดทนอุตสาหะในหนทางของเราลานะดียันนะฮุมซุบุลานาอัลลอฮ์บอกเราจะชี้ทางให้กับพวกเขาไปสู่หนทางต่างๆของเราหนทางในการปฏิบัติความดีงามต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีนและแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ปฏิบัติคุณงามความดีหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงช่วยเหลือจะให้ได้รับความสะดวกในการปฏิบัติคุณงามความดีฉะนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงอดทนอุตสาหะจงภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการอ่านอัลกุรอานและความดีงามต่างๆและสิ่งที่สำคัญประการถัดมาเราจะต้องออกห่างจากความผิดออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปออกห่างจากสิ่งที่น่ารังเกียจทุกประการโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ากุลลิลมุมินีนมุฮัมมัดจงกล่าวกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้ชายบอกว่ายะกุดดูมินอับซาริฮิมวะยะฟะซูฟุรูจฮุมจงลดสายตาของพวกเขาให้ต่ำและจงรักษาอวัยวะเพศของพวกเขาซาลิกะอัซกาละฮุมดังกล่าวนั้นเพราะว่าการลดสายตาและการรักษาอวัยวะเพศเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และยังเป็นสิ่งที่ขัดเกลาจิตใจและตัวของพวกเขาฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายคนที่เขาอยากจะขัดเกลาตัวของเขาเขาจะต้องออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปออกห่างจากสิ่งที่ต้องห้ามและปิดประตูทุกประตูที่จะนำพาพวกเรา ไปสู่การใช้อารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำของเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเราจะขัดเกลาจิตใจของเราได้ยังไงหากว่าเรายังไม่ปิดประตูที่จะนำพาไปสู่ อารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำหากว่าเรายังมองในสิ่งที่ต้องห้ามหากว่าหูของเรายังฟังในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งเหล่านี้มันจะกระตุ้นมันจะปลุกเร้าอารมณ์ของเราให้กระทำในสิ่งที่ต้องห้ามฉะนั้นจะไม่มีหนทางใดๆที่จะทำให้เราขัดเกลาหัวใจของเราได้จนกว่าเราจะปิดประตูที่นำพาพวกเราไปสู่ความเลวทรามเหล่านั้นและเราจะต้องหันหน้าเข้าหาสัจธรรมและความดีงามด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตั้งใจยอมจำนนและเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อนั้นเราถึงจะได้รับกับความสำเร็จเราถึงจะได้รับกับชัยชนะที่แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าว่ามัยยะติฮี และผู้ใดก็ตามที่มาหาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์มุมินันในสภาพที่มีอีมานมีอีมานทั้งในหัวใจและคำพูดและการปฏิบัติของเขาใครที่มาหาอัลลอฮ์ในสภาพที่มีอีมานกอดอามิลัสซอลิฮาตทั้งซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่ขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยาเขาเคยทำคุณงามความดีเอาไว้แปลว่าสมมีสองเงื่อนไขมีอีมานและปฏิบัติคุณงามความดีฟาอุลาอิกะละฮุมุดดะรจาตินดะรจาตุลอุลาบรรดาคนเหล่านั้นเขาจะได้รับสวรรค์ขั้นสูงสูง ญันนาตุอาดนินสวรรค์ที่เขาจะอยู่ในนั้นสถาพรตะจรีมินตะฮติฮัลอันฮารสวรรค์ที่มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านเบื้องใต้ของมันซึ่งแม่น้ำบนสวรรค์ไม่เหมือนกับแม่น้ำบนดุนยาแม่น้ำบนดุนยาจะต้องไหลในคูจะต้องไหลในคลองจะต้องไหลในแม่น้ำหากว่าแม่น้ำไหลบนพื้นดินนั่นเป็นความบททดสอบนั่นเป็นความเสื่อมเสียเป็นหายนะมันคือน้ำท่วมแต่บนสวรรค์น้ำจะไหลอยู่บนพื้นดินไม่มีลุ่มไม่มีคลองไม่มีแม่น้ำไม่มีบึงแต่น้ำที่ไหลอยู่บนภายใต้บ้านของชาวสวรรค์จะไหลอยู่บนพื้นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาคอลิดีนะฟีฮาและพวกเขาจะอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลวะซาลิกะญะซาอุมันตะซักกานั่นคือรางวัลตอบแทนสำหรับคนที่ตะซักกาคนที่ขัดเกลาจิตใจของเขาขัดเกลาและปรับปรุงตัวของเขาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่พยายามที่จะขัดเกลาจิตใจของเราและการงานต่างๆของเราอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตียะฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับอีกประการหนึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องระวังอย่างมากนั่นก็คือการหลงตัวเอง เพราะบางทีเราเป็นมนุษย์เราหลงว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ชำระล้างหัวใจของเราประจำอยู่เสมอเราขัดเกลาจิตใจของเราปรับปรุงการงานต่างๆของเราและเราก็คิดว่าหัวใจของเราเป็นหัวใจที่สะอาดถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายจงจำไว้อย่างว่าคนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงไม่ว่าเขาจะหมั่นเพียร ปฏิบัติอิบาดะห์ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเพียงใดและออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามมากขนาดไหนแล้วก็ตามในเวลาเดียวกันนั้นเขาจะเป็นคนที่ยังคงคิดว่าตัวเองยังคงบกพร่องคิดว่าตัวเองยังมีตำหนิอยู่เพราะกลัวว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่รับการงานที่เขาปฏิบัติอัลเลาะห์บอกว่าในอัลกุรอานบอกว่าวัลลซีนะยุตูนะมาอาตาวะกุลูบุฮุมวะจิละอัลเลาะห์บอกว่าและบรรดาผู้ที่เขาได้บริจาคในสิ่งที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเขาซึ่งเวลาที่พวกเขาบริจาคเวลาที่พวกเขาทำคุณงามความดีเนี่ยหัวใจของเขาก็หวั่นเกรงหวั่นกลัว อันนะฮุมอิลาร็อบบิฮิมรอญิอูนและเขาก็รู้ว่าวันวันหนึ่งพวกเขาจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าคนที่กลัวในอายะนี้เนี่ยหมายถึงใครท่านรอซูลอะฮุวะรอจุรุยัซนีวะยัสริกวะยัชรบุลคัมรท่านรอซูลคนที่ทำความดีแล้วเขายังกลัวเนี่ยหมายถึงคนที่ทำซินาหมายถึงคนที่ลักขโมยหมายถึงคนที่ดื่มสุราหรือเปล่าท่านรอซูลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายาบินตัสซิดดีกโอ้บุตรสาวของอัสซิดดีกคือท่านอบูบักรอัสซิดดีกไม่ใช่แบบนั้นวะลากินนะฮุรรจุลุยะซูมุวะยุศ็อลลีวะยะตะซัดดักวะฮุวะยะคาฟุอัลลายุกบะละมินฮุแต่คนที่เขาหวั่นเกรงในอายะนั้นหมายถึงคนที่เขาถือศีลอดคนที่เขาละหมาดและบริจาคทานจ่ายซะกาตทั้งที่เขาทำความดีเขาก็ยังกลัวว่าสิ่งที่เขาทำนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับการงานของเขาฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงหากว่าเขาทำความดีมากเพียงใดไม่ว่าเขาจะอดทนมากขนาดไหนไม่ว่าเขาจะออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามมากเพียงใดก็ตามเขายังคงมองว่าตัวเองยังคงบกพร่องและตัวเองยังคงมีข้อตำหนิอยู่และเขายังคงวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับการงานที่เขาปฏิบัติท่านพี่น้องครับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นใครพี่น้องอบุลอัมบิยาบิดาของบรรดานบีเป็นนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเป็นหนึ่งในสองคนที่อัลลอฮฺตะอาลา ทรงนับว่าเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากที่สุดคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามถึงแม้กระนั้นวันที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามสร้างกะอ์บะห์กับลูกชายคือท่านนบีอิสมาอีลท่านนบีอิบรอฮีมกล่าวว่าร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุนอะลีมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดตอบรับการงานของพวกเราได้เถิดแท้ที่จริงพระองค์คือผู้ทรงได้ยินและพระองค์คือผู้ทรงรอบรู้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับเราจะต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับการงานของเราให้อัลลอฮ์ตะอาลารับในสิ่งที่เราปฏิบัติและจงทำความดีให้มากๆและจงออกห่างจากสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้และสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านพูดบอกว่าอินนัลมุมินยะรอซุนูบะฮูกะอันนะฮูกออิดุนตะฮตะญะบะลินยะคาฟุอันยะกะอะลัยฮิท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่าคนที่มีอีมานที่แท้จริงเวลาที่เขามองดูความผิดของเขานั้นเขาจะมองความผิดของเขาประหนึ่งเหมือนกับว่าความผิดของเขาเนี่ยมันใหญ่โตเท่ากับภูเขาและในเวลานั้นเขานั่งอยู่ข้างๆภูเขาลูกนั้นและเขาก็เกรงว่าภูเขาหรือความผิดนั้นน่ะมันจะล้มมาทับตัวของคนคนนั้นของเขาเองว่าอินนัลฟาจิรแต่คนชั่วนั้นยะรอซุนูบะฮูกะดุบาเขาจะมองความผิดของเขาเนี่ยเหมือนกับ แมลงวันมัรอะลาอันฟิฮิฟะกาลบิฮิฮากะซาจะมองเหมือนความผิดของเขามันเล็กเท่ากับแมลงวันเวลาที่แมลงวันมันบินผ่านมาเขาก็บอกว่าก็มีเพียงเท่านี้เองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือสภาพของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับในตอนท้ายของคุตบะห์นี้ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทุกคนนั่นก็คือในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้จะเป็นวันที่คนต่างศาสนิกจะให้ความสำคัญเป็นวันรื่นเริงหรือจะเป็นวันที่เขาเรียกกันในชื่อที่ว่าคือวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับพวกเราละหมาดฟัรดูวันหนึ่งและคืนหนึ่ง17 รอกะอะห์ละหมาดซุนนะห์รอวาติบหลังหรือก่อนฟัรดูเนี่ยวันหนึ่งและคืนหนึ่ง12 รอกะอะห์แปลว่าในแต่ละวันเนี่ยเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย29 ครั้ง แล้วในซูเราะห์ฟาติฮะห์เราอ่านว่าฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดชี้ทางนำของพวกให้พวกเราไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงซึ่งไม่ใช่ทางนำไม่ใช่ทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงโกรธกริ้วและพระองค์ทรงหลงผิดทางของใครพี่น้องบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธกริ้วทางของพวกยะฮูดพวกยิวและคนที่ปฏิบัติตามเหมือนกับพวกยิวพวกนอซอรอคือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าพวกเขาอยู่บนทางที่หลงผิดคือพวกเขาไม่มีความรู้และปฏิบัติในขณะที่พวกยิวนั้นมีความรู้แต่ไม่ยอมปฏิบัติฉะนั้นนี่เป็นวันหนึ่งเป็นวันรื่นเริงของคนต่างศาสนิกของเขา และวันรื่นเริงที่บรรดาคนเหล่านั้นประกอบขึ้นปฏิบัติสิ่งต่างๆและยึดถือการปฏิบัติสิ่งต่างๆนั้นมันมีความเชื่อเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่จะไม่ถึงในอีกกี่วันข้างหน้านี้มีทั้งสิ่งที่เป็นการทำลายอะกีดะห์ของเราเพราะความเชื่อของเขามันคือวันแห่งการบูชาเทพเจ้าของความรัก สองมันมีการกระทำที่เลวทรามเพราะเป็นวันที่เป็นที่ทราบกันดีว่าวันนี้ คนจะกระทำในสิ่งที่เลวทรามกันมากนั่นก็คือการผิดประเวณีฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเตือนเราตัวเราลูกของเราภรรยาเราสามีเราคนในครอบครัวเราคนในสังคมเราให้ระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะมันคือความเลวร้ายที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความโกรธกริ้วของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมผู้ใดก็ตามที่เขาลอกเลียนแบบปฏิบัติตามกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาก็เหมือนกับกลุ่มชนนั้นๆฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราและรักษาพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายพ้นจากการกระทำที่จะนำพาพวกเราไปสู่การหลงทางและพ้นจากการกระทำที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะอดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมัลญะลีลยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน